สนับสนุนคือเก่าจ้าครับ
ทำไมคือสิไกล
คณะ อื่นเพิ่นนั่น ผมสิเปิดโตนางเอกใหม่อยู่นี่
ทำไมคือสิใกล้ชิด อ๋อ
เอา เปิดหน้าออกมามึงกันดู
ทำไมคือสิใกล้ชิด
เออ นางเอกใหม่ใกล้ชิดปานนี้เดี๋ยวก็มีดราม่าอีก
หาไม่ยอด อืม อย่างนี้
สวัสดีครับ
ป้า
พี่น้องมันก็คือนอนบรรยากาศที่กัน เด็กหน่อยว่ากันตื่นเต้นหมอลำหางเครื่อง ครับ วันนี้พาน้องชายมาฝาก มื้อนี้ไอ้แอนพาน้องชายมาฝากเป็นพระเอก นางเอกใหม่คืออยู่ทั้งรถน้ำหัวหน้าว่าซั่น
กันแล้ว ไม่
หิวบ่นางเอกใหม่
ไม่มีเราตี
แต่ว่าแบบจักสิใส่ชุดได้บ่ได้เดะนี่
บ่ได้ดอกมึงเอาสุดมาเนี่ย
เอาชุดบ่เอาแต่ชุดแขนยาวมาใส่อึดอัด
ตุ่มพากันไปโหลด
แก้มป่องมากเลยแมนครับช่วงนี้หยุด ของแอนก็หยุดคอนเสิร์ตไว้10 วันนะครับ หยุดเพื่อที่จะพักแบบ เปลี่ยนโหมด
กิน
หลังจากที่จริงๆแล้วคือทำงานแบบอัดมาเต็มที่โดยเฉพาะแบบโควิดหยุดแรกๆเนาะ
แม่น
แอนอรดีเป็นโควิดเศร้าช่วงกุมภาปีไหน64หรือ
เมษา